ซอยสาธุประดิษฐ์ห้าสิบเจ็ดซอยปีชาปียานนท์ สิบเจ็ดพฤษภาคมสองห้าหกห้า
กับเรียนนะครับตอนนี้นะครับหลวงพ่ออลงกต
ตอนนี้ประมาณเที่ยงนะครับ
ท่านเจ้าอาวาสวัดพระบาทน้ำพุ
มาเจอหลวงพ่ออลงกตโดยบังเอิญนะครับ
หลวงพ่อฉันเพลเสร็จแล้ว และเดินออกมาจากตลาดบางโพงพางเรียบร้อยแล้วตอนนี้หลวงพ่ออลงกตกำลังเดินผ่านมาตรงบริเวณนี้นะครับ
ผมโชคดีมากเลยที่มาเจอท่านโดยบังเอิญเดี๋ยวจะทำบุญกับท่านนะครับ
ตอนนี้หลวงพ่ออลงกตกำลังเดินผ่านมายังบริเวณนี้
โชคดีมากๆเลยนะ ผมคิดว่าอยากอยากจะทำบุญกับท่านอยู่
นะท่านใดนะครับที่ อยากจะได้ทำบุญนะกับ หลวงพ่ออลงกตนะครับท่านเจ้าอาวาสวัดพระบาทน้ำพุตอนนี้หลวงพ่ออลงกตนะครับพระทานเพลเสร็จเรียบร้อยแล้ว
หลวงพ่ออลงกต โชคดีมากเลยนะครับที่เจอท่าน สาธุ
แข็งแรงนะลูกนะ
สาธุ
สาธุ
สา
สาธุจ้า
โชคดีมากเลยที่เจอหลวงพ่อ
สดอีกแล้วสดอีกแล้ว
พี่ ผมไม่รู้ว่าหลวงพ่อจะมาผมเพิ่งออกมาจากโอ้ โชคดีมากเลย
อืม
สาธุ
ว่าจำได้
ครับครับ ผมเลิกขายก๋วยเตี๋ยวแล้วพี่ <laughs> ไปไม่รอด สาธุประดิษฐ์ห้าเจ็ดนะครับ มาเจอหลวงพ่อโดยบังเอิญโชคดีมากเลยเดี๋ยวเอาคลิปไว้ฝากคุณผู้ชมก่อนนะครับ ฝากคุณผู้ชมทุกท่านนะ ก็จะออกไปทำธุระที่ธนาคารสักหน่อยสาธุ เอ๊ะทำไมท่านไม่เดินเนาะปกติแล้วท่านจะเดินนะ ท่านเป็นอะไรเนาะ โอ้เกิดสองปีที่แล้วเกิดอุบัติเหตุ
ทีนี้ผ่าตัดแล้วเส้นเลือดท่านไม่ปกติครับ
ครับผมครับผม
คือเดินเดินได้ครับ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมถ่ายเลยนะอ่ะ
เดินเดินได้ครับแต่ว่าแบบสัก
ครับผม
สองชั่วโมงสามชั่วโมงนี้เขาจะให้เราเข็นแล้วเพราะว่าเท้า ข้างขวามันจะบวมขึ้นมาตรงฝ่าเท้าใช่
ครับผม อ๋อ
แล้วมันจะเจ็บครับ เขาเลยไม่ให้หลวงพ่อเดินให้เขาเข็น
อ๋อ ก็เลยให้นั่งรถเข็นไปก่อนเนาะ
ครับแต่ว่าถ้าเดินก็คือเดินปกติเดินได้ครับแต่จะเดินได้ไม่เยอะครับ
อืม อ๋อ แล้วแล้วพรุ่งนี้จะไปไหนพี่
ต้องดูตามตารางบินในเฟซอะครับเขาจะลงบอก
อ๋อในในเพจของของวัดใช่ไหม
ใช่ครับเขาจะมีบอกทุกวันแล้วว่าไปไหนไปไหน
อ๋ออ๋อ อ๋อโอ้โชคดีมากเลยวันนี้ขอบคุณนะพี่ขอบคุณครับผม นี่ปากซอยสาธุประดิษฐ์ห้าเจ็ดนะครับ เออขอโชค โอเคขอบคุณครับวันนี้มาเจอหลวงพ่อท่าน โดยบังเอิญโชคถือว่าโชคดีมากเลยครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปธุระที่ แบงค์สักหน่อย ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด ติดตามให้ด้วยนะครับ ซอยสาธุประดิษฐ์ห้าเจ็ดนะครับคุณผู้ชม ขอบคุณครับผม